เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
สามขวบส่องพระสิบล้าน
นี่
นี่คือพระนางกวัก นี่คือพระสังกัจจาย
นี่โกะนี่พระอะไรลูก
นี่คือพระเกศเสยที่บ้านเราก็มีครับ
ถูกต้องลูก เดี๋ยวเราจะพาคนคนหนึ่งซึ่งเป็นขวัญใจของนิโกะมาให้นิโกะเจอนิโกะเตรียมตัวพบกับเซียนพระท่านนี้ครับ
ให้พี่เอ็มดูหน่อยเร็ว
ท่านผู้การครับผู้ร่วมรายการของเราคนต่อไป เพิ่งจะอายุครบสามขวบไม่กี่วันมานี้ครับ
ฮะ
สิ่งที่เรากังวลมีแค่อย่างเดียวครับคือว่าน้องกลัวเสียงดังผมฝากกรรมการด้วยว่าเสียงอย่าดังนะครับ เอ่อเหตุการณ์ล่าสุดตอนนี้ฮะด้านหลังชุลมุนมากเพราะว่า จากเดิมทีที่ว่าน้องจะเดินออกมาคนเดียวครับตอนนี้น้องไม่ได้แล้วครับน้องต้องการกำลังใจอยากเดินออกมากับคุณแม่
ครับ
แล้วทักษะความสามารถของน้องเขาเก่งเรื่องอะไรเนี่ยกรรมการสอบถามคุยเขาได้เลยครับเมื่อรู้แล้วท่านจะทึ่ง
ตอนนี้คุณเสียงดังไปนะคุณเสียงดังไปคุณต้องพูดเบากว่านี้นะ
เมื่อรู้แล้วท่านจะทึ่งกับความสามารถของน้องเหลือเชื่อสุดๆเชิญพบกับน้องได้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคนนี้ก็เด็กชายจริงๆวัฒนานุกิจครับสามขวบครับ
อายุเท่าไหร่นะ
สามขวบครับ
ครับ
แล้ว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 ในมือนั่นน่ะ ตัวเนี้ยชื่ออะไรครับ
พี่แบร์
พี่แบร์
พี่แบร์พี่แบร์พี่แบร์กี่ขวบแล้วครับ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
แล้วพี่แบร์ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ไม่ใช่อะ
อ๋อผู้ชาย
น้องน้องนิโกะครับนิโกะเข้าโรงเรียนหรือยังครับ
ยังครับ
ยังครับ
ทำไมยังไม่
ติดเฉยๆแค่สอบติดเฉย
แค่สอบติดเฉยๆ
อ๋อทำไมยังไม่เข้าครูที่โรงเรียนล็อกประตูเหรอครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ แล้ววันนี้มากับใครครับ
มากับคุณแม่แล้วก็
คนไหนคุณแม่คนไหน
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมหันไปหาพี่หอย
แล้วแล้วคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรคะนิโกะ
อืมชื่อสุดา
คุณแม่ชื่ออะไรนะ
คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
ทิพย์อะไรนะ
ชื่อสุดาครับ
ทิพย์สุดาครับ
แล้วคุณแม่ทำงานอะไรอะครับ
เป็น เป็นตากล้องครับ
เป็นตากล้อง
คุณแม่ขายอะไร
แม่ขายแกงกะหรี่
คุณแม่ขายแกงกะหรี่ค่ะ
อ๋อ
เปิดร้านอาหาร
แล้วเมื่อกี้ตากล้องคืออะไร
เปิดร้านอาหาร
ก็คือถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายคลิปพระ
อ๋อถ่ายคลิปพระอ๋อ
ถ่ายคลิป
คุณแม่คุณแม่ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเหรอ
นิโก้ครับพี่โก้ถามนิโก้อย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าให้น้องนิโก้ยืนคนเดียวแล้วคุณแม่เชียร์ข้างๆได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ ให้แม่ไปนั่งเชียร์นะ
ตรงนี้
โอเคนะโอเค
เดี๋ยวลองดูนะ
โอเคนะคุณแม่ไปนั่งเชียร์นะไปสู้ๆนะไฟหน่อย ไฟหน่อย
อ่าโอเคโอเคปรบมือเก่งมากลูกเก่งมากนี่คุณแม่อยู่ตรงนี้เองคุณแม่อยู่ตรงนี้เอง
นิโก้ครับพี่โก้ถามนิโก้ได้ไหมครับ น้องนิโก้ชอบดูการ์ตูนไหมครับ
ชอบดูด้วย แล้วก็สวดมนต์
เหรอ
ชอบสวดมนต์เหรอครับ
ชอบสวดมนต์เหมือนกันด้วย
นิโก้ครับวันนี้นิโก้มารายการซุปเปอร์เทนมาทำอะไรครับ
มามาดูพระ
มาดูพระ
ดูพระ
มาดูพระในรูป
แล้วแล้วแล้วนิโกะไปรู้จักพระพุทธรูปได้ยังไงครับ ใครสอนให้รู้จักพระพุทธรูปครับนิโกะ
คุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็คุณย่าครับ
แล้วแล้วนิโกะที่นิโกะใส่นั่นพระอะไรอะลูกนิโกะ
พระซุ้มก่อ
พระซุ้มกอ
นิโกะรู้จักเซียนพระในเมืองไทยบ้างไหมครับ รู้จักเซียนพระไหมครับ
รู้จัก
รู้จักใครบ้าง
พี่ป๋องเขาให้ น้องวินเนอร์คำพระเหมือนเราครับ
ป๋องป๋องอะไรฮะ
พี่ป๋อง
ลุงป๋องสุพรรณครับ
ป๋องสุพรรณ
อันนี้ป๋องกระพลรู้จักไหมครับ
ใช่ป๋องนี้ไหมครับลูก
ไม่ใช่
พี่ป๋องพี่ป๋องสุพรรณ
องค์นี้ยากด้วยจับดีๆนะองค์นี้เป็นล้านนะหล่นแตก
หลวงพ่อแพร
แล้วรู้ได้ไงเป็นหลวงพ่อแพร
หลวงพ่อแพรจะมีลักษณะคล้ายพระสมเด็จเพราะว่ามี เพราะว่ามีสามชั้นนะครับ เป็นฐานนะครับที่เป็นฐานสามชั้นนะครับชื่อว่าฐานสิงสายลุงนะครับ
อ๋อฐานสิง
ด้านหลังจะมีหน้าหลวงพ่อแพรครับ
โอ้โหจริงๆแล้วพระเนี่ยถ้าไม่รู้เอกลักษณ์ของพระแต่ละองค์นี่จะตอบไม่ได้เลยนะ
ครับ
แต่น้องวินเนอร์เนี่ยถือว่าองค์นี้ ตอบได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็น รูปหลวงพ่อแพรอยู่ ใช่ไหมมีสายลุงใช่ไหม
จุดเด่น
ใช่ครับ
โอ้โหเก่งมากถูกต้องครับ
นอกจากพี่ป๋องสุพรรณแล้วน้องนิโกะรู้จักเซียนพระคนไหนอีกไหมครับ
มีบอยท่าจันทร์
อ่า
มีใครอีกลูก
พี่เอ็มหัตถ์เทพ
อุ้ยเก่ง
พี่เอ็มหัตถ์เทพเหรอ
รู้จักด้วย
ทำไมถึงรู้จักพี่เอ็มหัตถ์เทพครับ
เพราะว่าคุยโกะเคยดูคลิปเขาครับ
ดูคลิป
นิโกะเคยดูคลิปของเขา
ดูคลิปน้องนิโกะครับ วันนี้มาซุปเปอร์เทนความฝันที่อยากได้ของนิโกะคืออะไรครับ
คือหลวงพ่อ หลวงพ่อวัดไร่ขิงวัดไร่ขิง
พระเหรอลูก
พระ คนนี้เกิดสภาก็เลยต้องเอาพระเลย
อ๋อ
อยากได้พระ
อยากได้พระของ
ไม่ไม่ไม่เอาแบบลูกบอลของเล่น
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
แต่พระเขาก็เป็นเซียนพระก็เลยชอบพระ
นิโกะครับ
เอาละ
พร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
เออ
พร้อมแล้วล่ะครับ
ต้องให้คุณแม่มาช่วยคิดพระ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
เชิญเลยครับลูก สามขวบเนาะเอ็นดูอ่ะ
สวัสดีครับนิโกะสวัสดีลูก สวัสดีครับนิโกะนี่มีอะไรให้นิโกะดู นี่ผู้ร่วมรายการที่เคยมารายการเราเนาะลูก คนนี้ใครลูกคนนี้ใครใครครับ
พี่เอ็ม
เอ็มอะไรอะลูก
เอ็มหัตถ์เทพ
เอ็มหัตถ์เทพพระทั้งยี่สิบองค์ตรงนี้ครับไม่ใช่พระแท้ครับแต่เรากำลังจะเติมพระแท้ลงไปครับอยากให้สลับกับหมายเลขอะไรครับ ครูหมายเลขนี้นะครับ ผมมองตรงนี้นะครับไม่ได้ต่างกันเลยครับ นี่ครับ พี่หอยครับ อ่า และนี่คือองค์สุดท้ายนะครับที่เราจะสับเปลี่ยนครับ พี่ขุนครับ เรามีสามองค์ที่เราสับเปลี่ยนนะครับ
อันนี้นี่นี่
นี่คือพระแท้นะครับ
ครับอันนี้อันนี้มีโอกาสแท้ครับเดี๋ยวผมขอส่องอีกที
ได้ครับ
น่าจะมีสี่องค์นะครับ
ฮะ
ไม่น่าไม่น่าจะใช่สามนะฮะ
เขาแอบเลือกเพื่อเพิ่มความยากของโจทย์แต่ปรากฏว่าสำหรับเอ็มมันง่ายเหลือเกินเอ็มสุดยอดครับหนูเคยดูคลิปพี่เอ็มไหมลูก
เคยดู
พี่เอ็มเขาทำอะไรอ่ะลูก
เขาค่ะเขาเอาพระมาให้คนอื่นเช่า
อ๋อ เดี๋ยวจะให้กรรมการเล่นเกมกับนิโกะ ได้ไหมลูก
ได้
แล้วก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องพระนะแล้วเดี๋ยวให้นิโกะทายสนุกสนุกกันดีไหม
ครับ
ทีมงานครับมาเลยครับภาพครับ
เขาน่ารักนะเขานั่งกับเด็กเลยนะ
ใช่ใช่
เออ
ในมือท่านคณะกรรมการมีภาพนะครับ
ครับ
ท่านยกภาพแล้วน้องจะตอบได้ว่า
ได้สิจ๊ะ
นี่คือพระอะไร
อ่าเอาไหมล่ะ
นิโกะลองดูนะลูกเริ่มจากพี่หอยนะครับพี่หอยครับมาครับ
ลองดูนะ นี่
นี่คือพระนางกวัก
พระนางกวัก
ถูกต้องครับ
โอ้โหถูกต้องเก่งมากลูกเยี่ยม
เก่งมากเก่งมาก เย่
อ้าวพระต่อไปลูก
สุดยอด
อ่ะนี่นี่ นี่ก็ครับ
นี่นิโกะนี่พระอะไรลูก
นี่คือพระพระกริ่ง
ถูกต้องโอ้เก่งจังเลยเก่งมาก
ถูกต้องครับ พี่ป๋องครับ
นี่แหละครับ
นี่คือท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมครับ
ถูกต้องเก่งมากครับโอ
ถูกต้องครับ นี่โก้ครับ พี่โกะนี่พระอะไรลูก
นี่คือพระเกศโยที่บ้านเราก็มีครับ
นี่
โอ้ที่บ้านมีเหรอลูกที่บ้านหนูมีเหรอลูกมีกี่องค์ครับ
มีมีบางขุนพรหมแล้วก็ สมสมเด็จเกศโยแล้วก็วัดระฆัง
โอ้ถูกไหมพี่โกะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องลูกเก่งมาก
แล้วนี่ล่ะ
นี่คือหลวงปู่หลิว
ใช่หลวงปู่หลิวไหมครับ
ใช่
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
กลับมาด้านนี้ลูกนะนิโกะดูอันนี้ลูก
นี่คือพระสังกัจจาย
พระสังกัจจาย ถูกต้องนะครั
นี่อันนี้
บ
หลวงพ่อจือ
หลวงพ่อจือหลวงพ่อจือถูกต้อง
ถูกต้องครับกรรมการครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มอุปกรณ์ทีมงานครับเชิญครับ ให้ชมบางส่วน นิโกะลูกเดี๋ยวจะเห็นนิดน้อยลงนิดนึงนะลูกนะแล้วลองทายดูว่าที่เราเห็นน่ะน่าจะเป็นพระอะไรนะลูก
โอ้โหนี่ยากเลยนะ
นิโกะตอนนี้มันจะมีรูนิดเดียวเลย
โอ้โหนี่ก็ยากสิ
นิโก้ดูของพี่โก้นะ
นิโกะนิโกะพี่ของพี่โกะลูกของพี่โกะ
นี่นี่
ของพี่โกะลูกดูออกไหมลูก
นี่คือหลวงพ่อแพร
หลวงพ่อแพรไหม ถูกต้องครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ป๋องพี่ป๋อง ยากไหมลูก
แป๊บนึงนะลูกนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มันจะเป็น
เห็นไหมลูกเห็นไหม
พระนางพญา
พระนางพญาป่ะครับ
เดี๋ยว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 
พระนางพญา
ใช่
พระนางพญาถูกต้องครับเก่งมากลูก
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
นิโกะลูกนิโกะนี่ลูกพระอะไรลูก
องค์นี้ เป็นหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดพี่ป๋องเฉลยหน่อยครับใช่พี่
เฮ้ย หลวงปู่ทวดถูกต้องครับ
ทวด
ให้ให้ขอดูเต็มๆหน่อยพี่ หลวงปู่ทวดถูกต้องลูก
เก่งมากครับ
นิโกะนิโกะขอเปลี่ยนโจทย์ต่อไปนะครับนิโกะครับมาไฟหน่อยลูกโกะไฟ
ไฟไฟ
เอาทีมงานมาเล
เก่งมากเก่งมากครับ
ย ท่านผู้การครับโจทย์ต่อไปมีสามชุดท่านเอ่ยชื่อพระแล้วน้องจะตอบว่าพระที่ท่านเอ่ยชื่อเนี่ยอยู่วัดอะไรมีเวลาท่านอ่านโจทย์ยี่สิบวิดู
อืม ได้ครับ
ครับ
ว่าสามคนเนี่ยใครได้คะแนนเยอะสุดพี่หอยครับพร้อมนะพี่นะ
<laughs> พี่หอยได้ครับ
พร้อมแล้วพี่หอยจะได้กี่คะแนนมาครับพี่
หลวงปู่โต๊ะ
วัดประดุสิมพี
ถูกต้องครับหลวงพ่อชินประธานพร
วัดถ้ำเสือ
ถูกครับหลวงพ่อพระใส
สองครับ
วัดวัดโพธิ์แสครับ
ถูกครับ
สามครับ
หลวงปู่ทวด
วัดโพ
หลวงปู่ทวด
วัดวัดอะไรไม่รู้อะ
พระศรีศาสดา
วัด
พี่หอยก็ได้ไปสามคะแน
ขอบคุณครับ
น เดี๋ยวไปเล่นกับลุงป๋องต่อเลยนะลูกนะอ้าวไฟไป เย่ ฟังพี่ป๋องนะครับพี่ป๋องเริ่มครับ
พระผุดวัดอะไรลูก
วัดพระธาตุหรือวัดพระพุทธก็ได้
ถูกต้องครับ
หนึ่งนะครับ
นะหลวงพ่อทองคำลูก
วัดแต่มิตร
ถูกต้องครับ
สองแล้วครับ
พระประธานยิ้มรับฟ้าวัดอะไรลูก
วัดระฆังครับ
วัดอะไรลูก
วัดระฆัง
ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
สามครับ
หลวงพ่อเพชรลูก
วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับจริงๆทันนะเนี่ยได้ไปสี่คะแนนเย้ เก่งมากลูกเก่งมากเอาละครับสุดท้าย
เอานะ ของ
ต่อที่พี่โก้เลยนะ
ของพี่โก้นะ
พี่ป๋องได้สี่นะพี่โก้จะได้กี่คะแนน
ครับผม
พร้อมไหมครับ
เวลามาแล้วนะครับพี่โก้มาครับ
หลวงพ่อทอง
วัดเขาตะเข้า
อ่า
หนึ่งครับ
หลวงพ่อบ้านแหลม
วัดบ้านแหลม
สองครับ
หลวงพ่อโสธร
วัดโสธร
สามครับ
นางพญาเรือนแก้ว
วัดนางพญา
หลวงปู่ทิม
สี่ครับ
วัดหาไร่
หลวงพ่อเงิน
วัดบางคลาน
พระอาจารย์จวน
ไม่รู้อันนี้
ไม่เป็นไรลูกโอ้โห ได้ไปหกคะแนนเย้
หกคะแนนเลยอ่ะโอ้โห
นี่
เข้าสู่โจทย์สำคัญแล้วลูกเดี๋ยวเราจะพาคนคนหนึ่งซึ่งเป็นขวัญใจของนิโกะมาให้นิโกะเจอ ดูซิว่าเราจะให้นิโกะเจอกับใครพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
นิโกะเตรียมตัวพบกับขวัญใจของนิโกะนะลูกก็คือเซียนพระท่านนี้ครับ นิโกะครับใครเอ่ย ตกใจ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 
พี่เอ็มไง
ตกใจ
ใช่ไหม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 ใช่พี่เอ็มไหมใช่ตรงนั้น แต่เขาจะมาช่วยนิโกะไงเขาจะเอาพระมาให้นิโกะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลุงเอ็มดูพระหน่อยได้ไหมครับดูพระที่คอ
ได้ไหมครับนี่นี่
ดูพระเออดูพระในลูก
ได้ไหมฮะ ขอขอดูหน่อย
ให้พี่เอ็ม ที่นิโกะเคยดูคลิปใช่ไหมล่ะใช่เปล่า
ง่วงง่วง
เนี่ยที่นิโกะดูคลิปพี่เขาอะใช่ไหม ใช่ไหม
เอาล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพี่เอ็มหัตถ์เทพ ต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ และน้องนิโกะของเราจะฮึดสู้ กลับมาเล่นเกมต่อได้ไหม มาลุ้นกันครับ
ให้พี่เอ็มดูหน่อย
ได้ไหมครับ
ให้พี่เอ็มดูหน่อยเร็ว ที่นิโกะเคยดูคลิปใช่ไหมล่ะใช่เปล่า
ง่วงง่วง
เนี่ยที่นิโกะดูคลิปพี่เขาอะใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs> ผมว่าก็ตกใจเมื่อกี้ว่าเจอพี่ว่าตกใจ
เดี๋ยวอันนี้จบเสร็จแล้วเราก็จะได้หลวงพ่อวัดไร่ขิงกลับบ้านแล้ว
วิวัด
อุ้ยโอ้โห
วิองค์ใหญ่เลยขอให้ลุงเอ็มดูได้ไหมลูก
ได้ไหมครับ อ่า
อ่าหนูอยากให้โอ้โหเยอะนะเนี่ย
โอ้โห ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
หลวงพ่อโสธรอยู่ช่องไหน
อยากให้ดูองค์ไหนลูก
อ่ะอ่ะอันนี้ก็โชว์เลย
หลวงพ่อโสธรอยู่ช่องไหนอ่ะ
อยู่ช่องไหนนี่ก็ลองหยิบให้
อยู่ช่องนี้
แล้วนี่อะไรฮะอันนี้
องค์นี้ก็คือพระพุทธชินราช
โอ้โหนี่พระชินราชเนาะ
อ่า
โอ้อันนี้อยู่อันนี้วัด อยู่วัดอะไรนะครับ
อยู่วัด
วัดพระอะไรนะ
วัดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุองค์นี้
โอ้โห นั้นนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอ็มเอาอันเนี้ยมามาออกออกรายการด้วยได้ไหมครับ
เอาไปโชว์ในรายการลุงเอ็มได้ไหม
ขอขอโชว์ได้ไหมครับ
เออจริงคุณ
อุ้ยนี่มีกล้องด้วยอ่ะ
นี่ก็เหมือนกัน
มีกล้องด้วยนี่ เอ่อตกลงคนนี้ใครลูกใช่ใช่ลุงป๋องไหม ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก
พี่เอ็ม
พี่เอ็มเอ็มเอ็มอะไรลูกเอ็มอะไร
เอ็มเอ็มแพเทพ
เอ็มอาเทพอ๋อเอ่อท่านการเดี๋ยวเราเนียนๆต่อเลยครับ
อ๋อโอ้โห
ได้ฮะ
ครับ
อ่ะคุณแม่เรานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยครับอ่าเดี๋ยวอันนี้ฝากพี่ทีมงานไปเก็บก่อน พี่พี่เอ็มเตรียมอะไรมาเล่นกับนิโกะ
เอ่อจริงๆวันนี้เตรียมเตรียมพระมาให้ให้น้องเขาดูครับ
เตรียมพระ เดี๋ยวพี่เอ็มจะเล่นเกมกับน้องนิโกะดูว่านิโกะเห็นพระจริงแล้วจะตอบได้ไหมว่าคือพระอะไรลูก
อ่าครับก็จริงๆวันนี้ที่ที่เอาพระมาให้ดูเนาะก็จะเป็นเป็นพิมพ์ต่างๆ
ครับ พิมพ์ต่างๆนะครับขออนุญาตครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองหยิบให้ให้น้องนิโกะดู
พี่ขุนนะครับท่านผู้ชมครับผมอนุญาตเรานั่งพื้นกันนะครับอ่า
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เพื่อความสบายใจของน้องนิโกะด้วย
อ่าให้กล้องดูก่อนนะฮะขอขออนุญาต
วิพี่ซุปดูออกนี่พี่ซุปรู้
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือพระสมเด็จวัดระฆังพระเครื่องที่มีผู้นิยมสูงสุดในประเทศไทยได้รับการยกย่องให้เป็น จักรพรรดิแห่งพระเครื่อง ซึ่งในปัจจุบันมีราคาที่สูงมากๆครับ
น้องนิโกะครับอันอันนี้เป็นพระรุ่นอะไรครับ เป็นพิมพ์อะไรนะครับ
พิมพ์สมเด็จ
โอ้
พิมพ์สมเด็จ
พิมพ์สมเด็จ
สมเด็จอะไรลูก
สมเด็จวัดระฆัง
โอ้โห
นี่นี่ที่พิมพ์อะไรครับ
อันนี้สมเด็จวัดระฆังครับ
เป็น
จริงๆจริงๆสมเด็จมีเยอะมากมีบางขุนพรหมมีวัดระฆังแล้วก็มีพิมพ์พวกเกศชโยเยอะเลยฮะ
ครับ ครับ อ่า
แต่น้องนิโกะนี่ตอบถูกนะครับ
ตอบถูกนะครับนี่คือตอบถูกนี่ให้เลยใช่ไหมฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเลยครับเดี๋ยว
ดูดูพูดตะกุกตะกะ
ลุงเอ็มตกใจเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอโทษพี่ซุปขออนุญาตทราบราคาบูชาถ้าเป็นองค์นี้ครับ
เอออย่างอย่างอันนี้เขาเรียกเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะฮะก็ปัจจุบันมีการเช่าหากันเนี่ยก็จะมีมูลค่าห้าล้านสิบล้านสิบห้าล้านแล้วแต่ความชอบหรือความพอใจใช่ครับ
ครับ ครับ อ่า ถ้าถ้าองค์นี้ก็เฉลี่ยห้าถึงสิบ
สวยสวย
ห้าถึงสิบล้านครับใช่
เอ่อนิโกะลูกพี่ซุปขอแนะนำให้หนูสัมผัสลูกคุณแม่ให้น้องสัมผัส
ครับได้
ได้
สัมผัสลูกสัมผัสลองลองอ่าสัมผัส
อันนี้ สาธุก่อนสาธุ
สัมผัสสาธุก่อนลูกคุณแม่
สาธุ
โอ้น่ารักอ่ะ
ช่วยนิดนึงครับอ่า
สาธ
อ่ะพี่พี่พีุ่เอ็มแว่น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 อ่าแว่นแว่น
นี่ครับ
นิโกะลองส่องดูลูก
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
นี่
อุ้ย
ส่องพระสิบล้านนี่
มืออาชีพมากเลยอ่ะ
สามขวบส่องพระสิบล้าน
เป็นไงฮะ
มืออาชีพมาก
อ่า
ชัดชัดไหมชัดไหมฮะ
เลยอ่ะ
ใช่ไหมลูก
ชัดเลยเนาะ
ใช่นะอ่า
เห็นพระฝังลงไปนะครับ
อ่านี่องค์แรกนี่เขารู้เลย คุณแม่ครับนี่คือเขาชื่นชอบเพราะว่าเขาชอบหรือว่าพ่อดูไปกับพ่อแล้วจึงชอบ
เขาชอบเองค่ะเขาชอบจริงๆแล้วที่บ้าน
อ๋อเขาชอบเอง เขากับพ่อใครชอบก่อนกัน
เห็น
เขาเขาเลยค่ะ
อ่าเขาก่อนอ่า
เห็น หกใบลานด้วย
อะไรลูกอะไรนะอะไรนะ
โอ้ มีมีเป็นมวลสารมีมีผงใบลานด้วยใช่ไหมฮะ
มิ อ๋อเขาเขาเห็นเลยเหรอ
อ๋อ คือเขาจะมันจะเป็นเอ่อเป็นเหมือนพวกเอ่อเป็นมีมวลสารมีพวกก้านธูปมีพวกปูนเปลือกหอยอยู่ด้วยครับอย่างเนี้ยเมื่อกี้มีเม็ดมวลสารอยู่ฮะก็จะเห็นชัดเป็นเม็ดดำๆ
อ่าพี่พี่ซุปขออนุญาต อ่าอ่า ครับ อ่า
ไอ้ยะ
ครับ
เหรอ
นี่คือองค์แรกองค์แรก
ต้องคนต้องคนรู้นะเนี่ย
นี่คือเด็กสามขวบที่ส่องพระสิบล้าน
ใช่ สามขวบ
องค์องค์ต่อไปลูกเล่นเกมกันต่อนะลูกนะ
โอ้
โจทย์ในข้อนี้ก็คือพระนางพญาเป็นอีกหนึ่งในห้าของพระเบญจภาคีเนื้อดิน นับเป็นพระเครื่องที่มีความสำคัญที่ปรากฏหลักฐานการสร้างและการค้นพบมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับ
สวยอ่ะ
อันนี้เป็นพระอะไรครับ
อันนี้เป็นพระ
อ่านี่ลุงเอ็มให้จับเลยลุงเอ็มให้จับเลยอ่าโอเคครับอ่าลองส่องส่องดูเลย
มันมาก มันมาก แม่ถ้า ถ้าส่งส่องมันมาก
โอ้ถ้าสองมืออาชีพ
พระอะไรอ่ะ
อย่า
เออเขาตอบว่าอะไรนะ
พระนางพญา
พระนางพญาลูก พี่พี่เอ็มใช่พระนางพญานะ
ครับก็ ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นเป็นพระนางพญาครับก็เป็นเป็นกรุวัดนางพญา
อ่า
นะฮะอยู่ที่พิษณุโลกครับอย่างอันนี้เป็นพิมพ์เขาโค้งจะเป็นพิมพ์นิยมสุดเลยฮะ
อายุของท่านประมาณ
จริงๆอายุประมาณสี่ร้อยกว่าปีฮะก็คือยาวนานมากครับ
โอ้ นี่คือหนูเพิ่งจะสัมผัสพระอายุสี่ร้อยปีไปนะลูก น้องนิโกะลูกพระองค์เนี้ยครับบูชากันประมาณสักเท่าไหร่ลูกกี่บาทลูก
ประมาณราคาเท่าไหร่ฮะ
เป็นล้าน
เป็นล้าน
โอ้โหโอ้โหรู้ราคาด้วยนะประมาณ
ก็รู้อะ
ก็ราคาจริงๆอยู่ที่ประมาณนี้ห้าล้านถึงถึงสิบล้านแล้วแต่ความสวย
ห้าถึงสิบล้านแล้วแต่ความสวยลูก
ใช่ครับ
นิโกะลูกองค์ต่อไปลูกองค์ต่อไปนี่
อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวปิดลุงเอ็มปิดก่อนนะ
อ่าปิดก่อนนะ
ถ้าองค์นี้น้องนิโกะทายถูกเดี๋ยวลุงเอ็มให้ไปเลยดีไหมครับ
อุ้ย
วิ่ง
นิโกะ
ไหว้ก่อนเลย
นิโกะ
ดูยิ้มมีเลสไน
นิโกะ องค์นี้ลุงเอ็มบอกว่าถ้าทายถูกลุงเอ็มให้เลยลูก
เอาไหมฮะ
หลวงพ่อโสธร
อุ้ย
อะไร
อะไรนะ
เขาบอกหลวงพ่อโสธร
เดี๋ยวนะ เขาตอบเลยคือมันจะมีจังหวะหนึ่งที่พี่พี่เอ็มยกขึ้นมาครับเขาเหลียวมองนิดนึง
เอาเหรอฮะดูแค่นี้รู้เลย
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือพระ
หลวงพ่อโสธรนะฮะ
อุ้ย
อุ้ย พระหลวงพ่อสุธร
สวยงาม
ใช่ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นกรมตำรวจแปดสิบปีฮะสร้างปีสองห้าสามแปด ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยเพราะรูปแบบองค์พระสวยมากครับ
โอ้ ยี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าปีนะครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้ของกรมตำไอเกี่ยวกับตำรวจใช่ไหมครับ
กรมตำรวจแปดสิบปีครับใช่ครับ
นิโกลูก
อุ้ย
ลุงเอ็มบอกว่าถูกต้องลูก
เดี๋ยวเพิ่งฮะส่องก่อนครับแท้ไหมครับ
เออแท้ไหมลูก แม่ชอบจังหวะการส่องเขามาก
เห็น
ชอบจังหวะการส่องเขามาก
การส่องพระเท่มากเลยอ่ะ
ส่องเร็วไม่มีมวลสารเลย
ไม่มีมวลสารใช่ไหมพี่เอ็ม
ใช่
เอ่ออันนี้เป็นเป็นเนื้อเงินฮะ
เนื้อเงินเนื้อเงินมีมวลสารไหม
จริงๆเขาเป็นคือก็ก็มวลสารก็คือเป็นเป็น
เป็นโลหะเป็นโลหะ
โลหะ อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวนิโกะส่องอีกทีนึงครับว่าเห็นอะไรบ้างครับลองส่องอีกทีนึงครับ
เห็นเครื่องหมาย
เห็นอะไรฮะ
เห็นเครื่องหมาย
เห็นเห็นรอยนิ้วมือไหมครับ
เป็นเครื่องหมายนะครับ
เครื่องหมายอะไรลูก
อ๋อเป็นเหมือนเป็น
เก่งเนาะ
เป็นสัญลักษณ์
เก่งการดูการอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอ็มมีคำแนะนำอะไรให้กับนิโกะไหมครับ
ครับก็ก็เหมือนเหมือนกับเด็กคนนึงเนาะได้มีโอกาสได้ค้นพบตัวเองอย่างน้องนิโกะเองเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าอย่างน้องเขาชอบพระเนี่ยถ้ามีโอกาสนำพระให้เขาดูหลายๆองค์ให้เขาได้เรียนรู้นะครับแล้วพาไปวัดต่างๆไปไหว้เนาะแล้วก็เรียนรู้ในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ทำให้น้องเขาเนี่ยมีความมีความรักมากขึ้นแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีกับสิ่งที่เขาชอบ
นิโกะลูกลุงเอ็มให้พระทำยังไงลูก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับและขอบคุณมากครับพี่เอ็ม หัตถ์เทพครับขอบคุณครับขอบคุณ
พี่เอ็มครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่เอ็มครับอ่าสององค์นั้นถ้าสมมติไม่เอากลับฝากไว้ที่ได้นะครับ
พี่ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่โก้ครับ
เจอกันพี่เอ็มเจอกันเจอกัน
สวัสดีครับ
ท่านผู้การครับวันนี้เป็นวันที่เราได้พบกับความมหัศจรรย์ครับได้พบกับเด็กสามขวบหนึ่งเดือนที่สนใจแล้วก็ศึกษาในเรื่องของพระเครื่องครับทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ครับน้องนิโกะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนน้องนิโกะน่ารักมากครับนะฮะกับเด็ก
ครับ
ครับกับเด็กอายุสามขวบหนึ่งเดือนแล้วก็มีความกล้าในตัวเองสูงนะฮะแล้วก็ก็หวังว่าน้องนิโกะนะครับจะชื่นชอบในพุทธศาสนานะครับหวังว่าน้องจะเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กดีและเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับเก่งมากครับ
ท่านผู้การครับความฝันที่นิโกะมารายการเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้พระวัดไร่ขิงครับนี่คือความฝันของนิโกะครับทั้งสามท่านครับ
โอ้โหเราเขาฝันเราก็ต้องต่อยอดฝันให้เขาสิครับพวกเราสามคนให้
ผ่านครับ
นิโกะลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของนิโกะและความรักที่นิโกะมีต่อพระเครื่องให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านทึ่งในนิโกะมากนะลูกท่านให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้นิโกะลูกนิโกะลูกเราเดินไปตรงนี้กันดีกว่าไปกับคุณแม่ลูกป่ะมาทางนี้เลย พี่พี่ทีมงานครับขอความฝันให้นิโกะจาก King Power ครับ
สวยงามมาก
โอ้สวยมาก
นิโกะลูก หันมามองได้แล้วครับ นี่มาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆลูก
นี่
นี่พระอะไรอะลูก
หลวงพ่ออะไรขิง
นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ King Power เตรียมให้กับลูกนะครับ แล้วก็มีทุนการศึกษาให้นิโกะด้วย รวมวันนี้มอบให้นิโกะจาก King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ ขอบคุณครับผู้ใหญ่ยังลูก นี่ขอบคุณตรงนี้ลูกตรงนี้ลูก
เก่งมาก
นิโกะลูกและตรงนี้มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆลูกนี่ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือนมเปรี้ยวดัชมิลคิดอร่อยสดชื่นกับทุกกิจกรรมนะครับมีวิตามินซีสูง
ไม่แต่ตอนอยู่ที่ร้านก็กินส้ม
อ๋อกินส้มเราด้วยนะ
อันนี้แหละ
แล้วก็มีโอเมก้าสามหกเก้านะลูกแล้วก็น้ำนมโคแท้ทั้งหมดนี้มอบให้กับนิโกะนะลูก
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเด็กรักชอบเนี่ยก็คือเรื่องหนึ่งแต่ว่าการส่งเสริมจากครอบครัวครับคุณพ่อคุณแม่ต้องมีเวลาเนอะในการที่ทำให้เขาได้เข้าใจมากขึ้นเพราะเขายังอ่านไม่ออก
ใช่
ใช่ค่ะ
เขายังอ่านไม่ออกคุณพ่อแม่ก็มีเวลาในการให้เขาได้ศึกษาเพิ่มเติมคืออีกหน่อยถ้าเกิดเขาสนใจเรื่องอื่นเราก็สามารถเปลี่ยนได้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องอื่นเรื่องวิชาการเรื่องอะไรก็ตามทีนะครับแต่ที่แน่ๆผมว่าณวันนี้เขาคือเซียนพระที่อายุน้อยที่สุดที่เราค้นพบครับเซียนพระอายุสามขวบหนึ่งเดือนนะครับน้องนิโกะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับยังลูก
ลากรรมการลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับและขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับขอบคุณนะครับนิโกะ
วายสวยด้วย
อืมไหว้สวย
ลูก
ด้วย
bye bye ลูก bye bye
บ๊ายบายพี่สมุน
bye bye ครับอ้าวไปไป เย้
เอ๊ะ
วันหลังมาอีกไหมลูก
มาไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วสบายแล้วสบายแล้ว
อ๋อ โอเค จำเลยเฮ้ยเดี๋ยวเขา
นิโกะลูกมาเข็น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 รถเข็นไปลูกไป
เดี๋ยวพอเดี๋ยวกลับมาเชื่อดิ ของเดิม
ระวังหล่นนะลูก
คุณแม่ขอบคุณนะครับ
ของเก่าของเก่า
ขอบคุณนะคะ
นิโกะโชคดีนะลูก
หมุนดูหน่อยหมุนดูหน่อย
บ๊ายบายหน่อยหันไปบ๊ายบายหน่อยนู่นหันไปบ๊ายบายทางนู้น โอเค
อะไรครับ
ท่านผู้การครับสามขวบหนึ่งเดือนเดินออกมาได้เนี่ยเก่ง
ใช่นี่
ใช่
เก่งมากแล้วนะเก่งมากแล้ว
คือเก่งแล้วอ่ะ
วันนี้นิโกะกำลังจะทำอะไรครับเนี่ย
ตาส่องพระ
ส่องพระของใครครับลูก
พี่เอ็ม
เหรอ พี่เอ็มอะไรนะ
พี่ประเทศ
<laughs> พี่เอ็มหัตถ์เทพเหรอทำไมนิโกะถึงชอบพี่เอ็มอ่ะ
เพราะว่าเขาตลก
เขาตลกเหรอดูคลิปเขามาเยอะไหม
เยอะ
เหรอแล้ววันที่นิโกะไปรายการซูเปอร์เทนอะทำไมนิโกะจำพี่เอ็มไม่ได้อะ
ๆ ว่ากลัว กลัวตอบผิดก็เลยไม่ได้พระ
อ๋อกูไม่ได้พระกังวลใช่ไหมล่ะ แล้วตอนนี้จำได้ยังจำพี่เอ็มได้ยัง
ได้แล้ว
จำพี่เอ็มได้แล้วนะ ว่าเขาคือ พี่เอ็มอะไรนะ
พี่เอ็มประเทศ
อ๋อ
จบลงแล้วนะครับกับงาน Super Ten Cup นะครับโอ้โหเราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นใจจากแฟนๆรายการนะครับแล้วก็เหล่าผู้สนับสนุนรายการนะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณนะคะ
เลยนะครับ ในงานนี้คือเป็นแมตช์ระหว่างเด็กๆกับศิลปินดาราและกรรมการของเรา
คือสงสัยว่าทำไมกรรมการของเราไม่มีความเป็นมิตรให้เด็ก
ครับ
โอ้ยเขาเต็มที่เลยเขาเต็ม
เลยคะ เต็มที่เหลือ
เราเต็มที่อยู่แล้ว
ที่เลย
เกิน
ฮะการชนะเด็กได้เนี่ยมันเป็นความใฝ่ฝันสูงสุดของผม
เราเราชนะไหม
อะไร
ได้ไหม
เราชนะไหมนะ
นะฮะ <laughs> อย่าไปพูดถึงผลสิ
อ๋อ โอเค
เราเอาความตั้งใจดีกว่า
อ่าความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่
ความสนุก
อ่า
อ่านี่เป็น Player and Manager ด้วยอ่า
อ๋อค่ะ
ซึ่งการที่เราจัดงานนี้ได้นะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผู้สนับสนุนใจบุญของเราทุกๆท่านครับที่ร่วมพลังกันทำบุญในครั้งนี้ครับ ไปงานหน้ากันต่อดีกว่า Super Ten Run นะครับในโอกาสครบรอบ สามสิบสาม ปีของซุปเปอร์จิ๋วเราจัดงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมครับวิ่ง ห้า กิโลครับที่สวนรถไฟมูลค่าในการทำบุญเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน บาท
ครับ
อ๋อค่ะ
ผู้ที่ร่วมวิ่งนะครับจะได้รับ item พิเศษของเราคือเสื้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 อจาก
เสื้อค่ะนี่
Ref Runner ทำให้เรานะครับท่านได้ bib วิ่งตรงเนี้ยเราส่งให้ถึงบ้านเลยค่าใช้จ่ายในการส่งนะครับซุปเปอร์จิ๋วดูแลให้
ครับ
และในวันงานครับท่านจะได้เหรียญแห่งความภาคภูมิใจ
โอ้โหเนี่ย
เนี่ยฮะมีความนูนสามมิติครับ
ใช่
ครับ
นี่คือเหรียญแห่งความภาคภูมิใจ
สวยมาก
ครับ
แล้วมี
ซูเปอร์เทนรัน
มีกระเป๋าให้ด้วย
โอ้โห
ตายแล้วคุ้มมาก
มีกระเป๋าด้วย
เป็นเก๋
ได้เสื้อได้
เลย
bib วิ่งได้กระเป๋าได้เหรียญทีนี้ความพิเศษคืออะไรรู้ไหมครับคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยสิบคนแรกฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง Ref Runner เขาให้รองเท้าวิ่ง
โอ้โห
อืม
สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทไปเลือกได้เลยที่ Ref Runner ทุกสาขา
อ่าฮะ
โอ้โห
อืม
และร้อยคนแรกครับห้าสิบท่านฝ่ายชาย
ครับ
ห้าสิบท่านฝ่ายหญิงได้รับเหรียญนี่ครับ
โอ้โห
เหรียญที่ระลึกครับเป็นความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราได้ร่วมกันออกกำลังกายแล้วก็เสียเหงื่อเพื่ออนาคตของเด็กๆนะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดของเราไม่หักค่าใช้จ่ายเลยครับ
ค่ะ
มอบให้กับกสศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
และท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่า
ค่ะ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
ซูเปอร์จิ๋ว Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับซูเปอร์จิ๋ว Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ